เกินไปละ
เย้เย้เย้ ทีมงานคนรับเมียทำไมเงียบจังครับ อาจารย์แม่กลับแล้วครับ อ่ะ โอ้ย ทำไปเรื่อยอะไรเนี่ย ผมแสงมาสาวอยู่ไหนเนี่ย ผมแสงมาสาว โอ้โห หายไปแล้วเนี่ย เย้เย้เย้ ทำให้หัวใจฉันเธอพี่เพชร พี่เพชร เยี่ยม เชื่อเชื่อเชื่อ รักเมียอย่างนี้ เอาไม่ต้องสนใจแล้วว่าใครเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนเนี่ย ไม่ต้องสนใจแล้วว่า NK กันยาง ไม่ต้องสนใจแล้วว่าแสงเป็นซาวนาแกเขาจะรักเราแค่ไหนนะครับ ไม่ต้องสนใจเลยว่าขาด้วยขับ .com จะมุ่งอะไรมากมายกับ NK กันยางหรือแสงเป็นซาวนาแก อย่างน้อยทีมงานนะครับขาด้วยขับ .com ครับ ทีมงานครับ ทีมงานครับ เมายังครับ ทีมงานขาด้วยขับ .com เมายังครับ หนึ่ง สองทีมงานขาด้วยขับ .com มาเยี่ยมเยียนชาวนาแกเมาหรือยังครับขอเสียงเลยครับ สุดยอดสุดยอดขอบคุณทีมงานผู้บริหารขอบคุณทีมงานเรนูนครโกโก้ซาวขอบคุณทีมงาน ไม่จำไม่ได้แล้วจำไม่ได้แล้วเมาแล้ว จำได้แค่ว่าแสนประเสริฐเคยมีบุญคุณกับพวกเราทุกคน ใจถึงใจถึงลูกผู้ชายทีมงานตังไว้ทีมงานตังไว้ เย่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 
และสุดท้ายนะ สุดท้าย ยังนะ แจ้งหรือเปล่า คุณลุงคนรักเมียนะฮะ แสนประเสริฐซาวนาแกครับ NK การยางครับ โมโมซาวฮะ เอกซาวโปรเจกต์เต่างอยครับผม พิสิริคาโปรเจกต์ครับ โกโก้ซาวเลยนครครับ นครพนม caraudio ครับ เล็กประดับยนต์ครับมาสุดท้ายเพื่อนเลยมาคนแก่